มาดูเรื่องของเงินชดเชยเงินเยียวยากันบ้างนะคะสำหรับคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมแล้วก็ติดโควิด -19 แล้วหายแล้วอันนี้ต้องฟังดีๆต้องไปตรวจเช็คสิทธิ์ของตัวเองดีๆนะคะเพราะว่าท่านเนี่ยสามารถยื่นขอรับเงินกรณีขาดรายได้โดยขอรับได้ทุกมาตรา
ค่ะ
3 3 3 9 40 แต่ว่าก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดนะคะซึ่งสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของประกันสังคมหรือว่า Facebook Page ของประกันสังคมนะคะซึ่งในเพจเนี่ยเขาก็มีการแจ้งข่าวเรื่องของกลุ่มแรงงานในระบบประกันสังคมนะคะบอกว่าหายห่วงประกันสังคมพร้อมจ่ายเงินชดเชยกรณีติดโควิดยื่นขอรับเงินชดเชยรายได้โดยมีรายละเอียดและเงื่อนไขการขอชดเชยครอบคลุมผู้ประกันตนทุกมาตราที่ติดโควิด
ค่ะ
-19 ค่ะรายละเอียดเข้าไปดูเพิ่มเติม www.sso.go.th หรือจะโทรสายด่วน 1506 โทรได้ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะโดยผู้ประกันตนมาตรา 33 กรณีลาป่วย 30 วันแรกนะคะก็จะได้รับค่าจ้างจากนายจ้างตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานกรณีที่จำเป็นต้องหยุดพักรักษาตัวนานเกิน 30 วันก็สามารถเบิกสิทธิประโยชน์กรณีขาดรายได้จากทางสำนักงานประกันสังคมตั้งแต่วันที่ 31 ของการลาป่วยโดยสามารถรับเงินทดแทน 50% ของค่าจ้างค่ะแต่ว่าไม่เกิน 15,000 บาทตามใบรับรองแพทย์นะคะครั้งละไม่เกิน 90 วันปีละไม่เกิน 180 วันหากป่วยเรื้อรังได้รับไม่เกิน 365 วันค่ะ
อันนี้คือของมาตรา
ค่ะ
33 นะคะไปดูมาตรา 39 ค่ะก็ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ 50% โดยคำนวณจากฐานค่าจ้างอยู่ที่จำนวน 4,800 บาทตามใบรับรองแพทย์ครั้งละไม่เกิน 90 วันปีละไม่เกิน 180 วันยกเว้นได้รับวินิจฉัยว่าเป็นโรคเรื้อรังจะสามารถได้เงินทดแทนไม่เกิน 365 วันต้องมีการส่งเงินสมทบ 3 เดือนภายใน 15 เดือนก่อนวันเข้ารับบริการทางการแพทย์อันนี้สำหรับมาตรา 39 ส่วนมาตรา 40 นะคะได้รับเงินทดแทนตามทางเลือกนะคะก็จะมีหลายกรณีไม่ว่าจะเป็นเงินทดแทนขาดรายได้วันละ 300 บาทเงินทดแทนขาดรายได้วันละ 200 บาทนะคะแล้วก็จะมีคือหลายทางเลือกมากสำหรับมาตรา 40 เนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะที่ www.sso.go.th ย้ำให้อีกหนึ่งครั้งนะคะหรือว่าจะโทรสายด่วน 1506 ให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงแต่ว่าแน่นอนนะคะก็จะมีเงื่อนไขตามที่เขากำหนดเอาไว้